ทำคืนภาษีสนามบินขาออกที่แฟรงก์เฟิร์ตทำอย่างไรบ้างมาดูกัน เริ่มต้นจากที่จอดรถถ้าคุณมากับคณะทัวร์หรือว่ารถที่มีขนาดใหญ่ เขาจะจอดรถที่ลานจอด P36 เราจะต้องจ่ายค่าบริการสำหรับรถเข็นนั่นก็คือ 1 ยูโร แล้วหลังจากนั้นเดินจากลานจอดรถ P36 เข้าสู่อาคารผู้โดยสารขาออกซึ่งจะอยู่ชั้นบน ตอนที่เราเข้าไปปุ๊บประตูแรกเลยของอาคารท่านเลี้ยวซ้ายเข้าไป ถ้าจะใช้ลิฟต์ให้ไปทางซ้ายมือใช้บันไดเลื่อนไปด้านหน้า แล้วกดลิฟต์ขึ้นไปแค่ 1 ชั้นเท่านั้น เคาน์เตอร์การบินไทยอยู่ที่เคาน์เตอร์ 749 อยู่บริเวณอาคาร 1 โซน C ให้ท่านแยกสินค้าคืนภาษีออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่อยู่ในกระเป๋าใหญ่ ท่านจะต้องทำด้านนอก ส่วนที่ถือขึ้นเครื่อง ท่านจะต้องทำด้านใน โดยที่ส่วนที่อยู่ในกระเป๋าใหญ่ ท่านจะต้องไปเช็คอินก่อน ติดแท็กสายการบิน หลังจากนั้นแจ้งเจ้าหน้าที่สายการบิน แล้วนำยกลงมา ซึ่งเคาน์เตอร์ทำคืนภาษีหรือศุลกากรนั้นอยู่ข้างเคาน์เตอร์แอร์ไชน่าเมื่อเจ้าหน้าที่ศุลกากรประทับตาเอกสารคืนภาษีครบทุกใบ ให้ท่านโหลดกระเป๋าที่มีสินค้าคืนภาษีอยู่ภายในตรงเจ้าหน้าที่ได้เลย หลังจากนั้นนำเอกสารที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรสแตมป์แล้วมาที่เคาน์เตอร์ด้านข้าง ก็คือมี 2 บริษัทด้วยกัน 1 บริษัท Global Blue และ 2 บริษัท Planet Tax Free ท่านสามารถรับคืนเป็นเงินสดหรือคืนเข้าบัตรเครดิตก็ได้ อัตราค่าธรรมเนียมสำหรับคืนเป็นเงินสดตามที่ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอ ข้อสำคัญอย่างยิ่ง เจ้าหน้าที่ศุลกากรของเยอรมันดูสินค้าทุกชิ้น ขั้นตอนต่อไปก็คือการผ่าน Security Check หรือตรวจสัมภาระขึ้นเครื่อง แล้วหลังจากนั้นเข้าช่อง All Passport เพื่อไปประทับตาหนังสือเดินทาง ในสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตขาออกมีทั้งสินค้าที่ปลอดภาษีและสินค้าที่ไม่ปลอดภาษี สินค้าปลอดภาษีได้แก่ น้ำหอม เครื่องสำอาง แอลกอฮอล์ ช็อกโกแลต ส่วนสินค้าไม่ปลอดภาษีเช่นช็อป Hermes ช็อปแบรนด์เนมต่างๆ ท่านซื้อแล้วต้องไปทำคืนภาษีอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนการทำคืนภาษีของด้านในสนามบินก่อนขึ้นเครื่อง 1 เลยท่านจะต้องนำเอกสารคืนภาษีไปที่เคาน์เตอร์ของศุลกากรให้ประทับตา หลังจากเจ้าหน้าที่ประทับตาแล้วท่านมาที่บริษัทคืนเงินก็คือบริษัท Global Blue หรือถ้าเกิดว่าเป็นของ Planet Tax Free ให้ท่านไปที่เคาน์เตอร์ของ Travelex Travelex จะเป็นผู้คืนเงินของบริษัท Planet Tax Free ให้ ผู้โดยสารชั้นธุรกิจ และผู้โดยสารบัตรทองของ Star Alliance ท่านสามารถใช้ห้องรับรองผู้โดยสารได้บริเวณทางออกหมายเลข 34 วันนี้ทางออกขึ้นเครื่องของ TG 921 ที่ประตู B38 เวลาเรียกขึ้นเครื่อง 13:05 น.